เข้า เจ็ดสาม ตรงๆ เลขซองลับคุณเต้ย หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้วเลขนี้นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับแนวทางเลขซองของคุณเต้ยนะคะ งวดที่ผ่านมา เจ็ดสาม ตรงๆเลยนะคะ คำเตือนค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ มาเริ่มกันที่แนวทางของคุณเต้ยนะคะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเลขซองลับนะคะ งวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ หมัดเดียวเข้าที่ เจ็ดสาม นะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับงวดใหม่ให้มาแล้วนะคะ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ฟันตัวเดียวที่เลข เจ็ด ค่ะ ชุด สอง ตัว เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง นะคะ หมัดเดียว แปดสอง นะคะ ท่านผู้ชม ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่ห้า นะคะ อย่าลืมตัด สอง ตัวด้วยนะคะสำหรับชุด สาม ตัวของออเต้ย ต่อด้วยแนวทางของแอดทะเลใจนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า เจ็ดสาม นะคะ สอง ตัวตรงๆเนาะค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง เดือน สี่ หกหก นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า และ แปดเจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่ แปด และ เจ็ด ค่ะ สาม ตัว เก้าแปดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด และ แปดเจ็ดสี่ นะคะ ส่วนแนวทางเลขทูปนะคะ ห้าสองศูนย์ ค่ะ ต่อกันที่แนวทางของใบฟ้าอาจารย์กรนะคะ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก ห้าหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า นะคะ สองตัวคือ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก และ หนึ่งแปด นะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะ เป็นแนวทางอาจารย์เก่งปลดหนี้นะคะ ชุดเต็มรัฐบาลงวดวันที่ หนึ่ง เดือน สี่ หกหก สาม ตัวนะคะ สองห้าสาม เจ็ดห้าสอง แปดสองหก และ แปดสามเจ็ด นะคะ ชุด สอง ตัวคือ เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่ สองเจ็ด ห้าเก้า เก้าเจ็ด หนึ่งห้า ห้าแปด ห้าสอง และ สี่แปด นะคะ และชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางหวยลับเลขประมูลนะคะ ชุด สาม ตัวบน หนึ่งเจ็ดเก้า นะคะ ล่าง สี่ห้า นะคะ วิ่งบนที่เลข เจ็ด วิ่งล่างที่เลข ห้า นะคะ ท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางสรุปล่างของแอดรัชนกนะคะ งวดนี้นะคะ รัฐบาลไทย ล่างตัวเดียว ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ และก็มาต่อกันที่แนวทางของแอดกลุยเซาะกล่าวนะคะ หนึ่งเมษายน หกหก นะคะ ศูนย์ห้าหนึ่ง แปดห้าสอง เจ็ดห้าสาม หกเจ็ดเก้า และ หนึ่งห้าแปด ค่ะ เน้นๆที่ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งห้า นะคะ เอาใหม่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งห้า นะคะ ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดเก้า และ ห้าแปด ค่ะ ต่อด้วยแนวทางของกัปตันใหญ่โตนะคะ หนึ่งเมษายน สองห้าหกหก ชุดสามตัวบน สามแปดหนึ่ง สามแปดสอง นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง นะคะ สองตัวล่าง เก้าห้า เก้าสาม และ ห้าสาม นะคะ ชุดต่อมาค่ะ เป็นแนวทางเลขนะคะ เลขสายบนชนกันเหมือน เจ็ดสามสามเจ็ด งวดที่ผ่านมานะคะ หนึ่งเมษายน หกหก นี้นะคะ เจ๊ใหญ่ เจ็ดสอง สองห้า หกห้า เจ็ดห้า พ่อชนิน สองเจ็ด สองห้า หกห้า เจ็ดห้า นะคะ สายด่วน เก้าเก้า สองเจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ และพี่ประกาย สองเจ็ด และ ห้าเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชมดูเอาเนาะค่ะ ชนกันมากๆทุกเจ้าก็คือ สองเจ็ด และ สอง และ ห้าเจ็ด นะคะ ท่านผู้ชม เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางชุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางชุดสองตัวบนงวดที่หกนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะมี สามเจ็ด เนาะค่ะ และค่ะงวดนี้คือ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่เก้า และ ห้าแปด นะคะ ชุดนี้นะคะแถมสำหรับคนงบน้อยนะคะ ท่านผู้ชมแอดทะเลใจบอกว่าคนงบน้อยชอบชุดนี้นะคะ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ แปดเจ็ด และ แปดแปด นะคะ และค่ะท่านผู้ชมแถมอีกสักชุดหนึ่งนะคะ เป็นการแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมสองเนาะค่ะ รัฐบาลไทย หนึ่ง เมษายน หกหก งวดนี้ออกวันเสาร์เขาบอกว่าอย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามเลขตองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้นะคะ แอดพญานาคานะคะ แนวทางเทพทางใจนะคะ เด่นที่เลขแปดนะคะ แปดหนึ่ง แปดแปด เนาะค่ะ ชุดสามตัว สี่ แปดแปด และ หกแปดแปด นะคะ ชอบก็จัดไปเนาะค่ะ ตรงกับแนวทางของแอดทะเลใจนะคะ ค่ะ ก็อะไรก็เป็นไปได้เนาะค่ะ ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ท่านผู้ชม เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้สุขสมหวังกันสุขผู้สุขคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ